wow ขณะผมทราบที้ห่าอีกปีนี้ผมยังเมาครับ นั่นเหมือน่ด้นั่นคือสนองแน่ๆคาที่หานี่เมาเลยครกันอยากคาที่ตรงไหนพี่ตรงไหนมันเมาว่าไอ้ใหญ่เนี่ยไปฮอกไปฮอกไปฮอกป้าว่าอันยังไงพี่นั่นถูกแล้วเอาตีตามเที่ยวมาถ้าเป็นเด็กๆอ่ะน้องเขาแค่นี้อ่าถ้าโตไปอีกหน่อยแค่นี้ถ้าพี่ล่ะถ้าพี่ไปล่ไม่ใชแล้วตอนนั้นเป็นลูกเสืออรับลูกเสือ ลูกเสืออ่ะลูกเสือสำรองจำสำรองมันจะมาอีเนอลูกเสือสำรองนี่ลูกเสือสามารถเนาะอ๋อครับแล้วยี่ถึงขั้นรอดอ๋อโอ้ยตัดเปตัดเปตัดย่อเนาะรอดอนี่คืออย่างครับรอดอ๋อเออแปลว่ารีบด่วนรอดอนี่คืออย่างรีบด่วนรีบด่วนครับผมเร่งด่วนเร่งด่วนเร่งด่วนล่ะรอดอ๋อนี่รักษาดินแดนนี่ผมจะอ่านอีอันนี้มันเพลงอะไรแกไอ้เนาะเขาว่ย ขอเขวจกัได้ของงงใหญ่ใหญ่อเออเต้ยเอ็นอร์เทีอโอ้ยเอาละเบ้ยอย่ามาฮัทหูยัวไต้นน้อยเอาละเบ้ออ้เอาละครับดีใจตัวนะครับได้ลูกสาวแล้วด้นี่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 ่วยน